มาภูเก็ตครั้งนี้ก็มาพักอยู่ที่หาดกมลานะครับ จะพักอยู่ที่นี่ 2 คืน เทปนี้จะเป็นช่วงเวลากลางวันของหาดกมลานะครับ อากาศเนี่ยร้อนมากๆเลย ประมาณช่วงบ่ายๆนะครับ ภาพนี้จะเป็นบริเวณฝั่งทางวัดนะครับ สำนักสงฆ์เจริญธรรมกมลา บริเวณฝั่งนี้จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำนะครับ